ซัมเมอร์ก็อุจจาระเหลวลำไส้ติดเชื้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับตาอีกคลิปวิดีโอหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะตาก็มีเรื่องสาระน่ารู้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะตาก็จะ ทำไมปากตาดูซีดๆจัง โอเค วันนี้นะคะตาก็อยากจะมาแชร์นะคะ อาหารสำหรับน้องแมวสฟิงค์นะคะ ที่ตาเลี้ยงอยู่ 2 ตัวเนี่ย ปกติแล้วนะคะ เจ้า 2 ตัวนี้เนี่ย ก็คือเจ้าตัวซัมเมอร์กับโซล่าเนี่ย ตอนนี้นะคะตาให้อาหารแมวแบบไหนอยู่นะคะ วันนี้นะคะตาก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ตาเอาน้องมาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามีการปรับและเปลี่ยนอาหารนะคะอยู่ประมาณ 3-4 รอบนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวซัมเมอร์เนี่ยตอนนี้นะคะน้องกำลังกวนตาอยู่นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวซัมเมอร์เนี่ยมี มาอยู่เฉยๆ เมอร์โอเคเมอร์หวัดดีคุณผู้ชมหวัดดีสวัสดีครับโอเค โซล่า ตอนนี้นะคะน้องก็กำลังกวนอยู่นะคะ ก็เจ้าตัวซัมเมอร์นะคะเพื่อนๆมีอาการนะคะก็คือลำไส้อักเสบนะคะ มีอาการลำไส้อักเสบแล้วก็อุจจาระเป็นเลือดนะคะเพื่อนๆทางคุณหมอนะคะ ตอนที่พาน้องไปหาหมอเรื่องลำไส้เรื่องอุจจาระเป็นเลือดหรืออุจจาระเหลวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นประมาณ 2-3 รอบนะคะ ที่พาไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าพันธุ์สฟิงค์เนี่ยส่วนใหญ่มันมีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยยังไม่หายนะคะ ก็ต้องปรับการกินอาหารไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณหมอเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยได้น้องแมวสฟิงค์เนี่ยอายุน้อยๆมานะคะ แนะนำนะคะว่าให้เลือกกินอาหารสำหรับน้องแมวนะคะสำหรับน้องแมวแมวทารกอะแมวเด็กนะคะ อย่าเพิ่งให้อาหารแบบสำหรับแบบแมวโตนะคะ ต้องแยกกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวตาเองเนี่ยตอนตาได้แมวมาใหม่ๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตาก็คิดว่าอาหารแมวแบบไหนก็ให้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ คือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะให้อาหารน้องแมวได้เหมือนกันหมดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ตาเพิ่งได้มานะแล้วตาก็อยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ โอเค ต้องบอกก่อนนะคะว่าแมวแต่ละตัวเนี่ยลำไส้กระเพาะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ตาต้องเท้าความก่อนว่าตาได้เจ้าตัวซัมเมอร์มาเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ ทางร้านเนี่ยที่ตาไปรับน้องมาเนี่ยเขาให้เป็นบัฟนะคะ เป็นบัฟเป็นอาหารสดอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วด้วยความที่ตา ประมาณแบบว่าบัฟมันราคาแพงอะ่ะก็เลยเอาน้องมาใช่ไหมคะก็เลยปรับเป็นอาหารเม็ดค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นอาหารแบบเป็นกระป๋องอะ่ะแล้วทีนี้นะคะก็เลี้ยงน้องไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วทีนี้นะคะซัมเมอร์ก็อุจจาระเหลวลำไส้ติดเชื้ออยู่ประมาณ 2-3 รอบค่ะเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจนะคะว่า ลองซื้อบัฟแบบเดิมนะคะลองซื้อบัฟมาให้น้องกินเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องกำลังแบบ ตะกุยตะกายอาหาร <laughs> ที่ตากำลังจะรีวิวให้เพื่อนๆดูอยู่นะคะก็ตาก็ไปหาซื้อบัฟนะคะแบบเดิมนะคะที่เจ้าตัวซัมเมอร์เนี่ยเคยกินนะคะแต่ว่าไม่ใช่บัฟของแบรนด์หรือยี่ห้อเดิมนะคะก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปแต่ว่าเอาแบบบัฟนั่นแหละแต่คือเปลี่ยนที่ซื้อนะคะเพื่อนๆก็หา search หาข้อมูลเองค่ะแล้วก็ไปเจอบัฟที่หนึ่งนะคะก็เลยอยากเอามารีวิวนะคะไม่มีสปอนนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกยี่ห้อหรือรีวิวยี่ห้อด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้สปอนนะคะแต่จะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าลักษณะบัฟที่ตาให้เจ้าตัวซัมเมอร์เนี่ยเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตาก็จะให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเพื่อนๆ อยากให้คุณผู้ชมเห็นมากเลยอะเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่นะคะน้องก็กำลังกัดถุงอยู่นะคะเพื่อนๆพังหมดแล้วซัมเมอร์ ก็ คุณผู้ชมคะต้องขออภัยนะตาเดี๋ยวตาจะรีบให้คุณผู้ชมดูนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บอาหารนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยซัมเมอร์กับโซล่าเนี่ยมีอาการที่แบบกัดถุงแบบต้องการแบบอาหารสูงมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตาก็จะให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าตัวบัฟที่ตาให้น้องซัมเมอร์เนี่ยเป็นบัฟแบบไหนนะคะก็แทแดนเป็นบัฟแบบนี้นะคะ ก็ตาก็ไม่ได้มีความรู้นะคะเกี่ยวกับบัฟหรืออาหารประเภทบัฟอาหารสดอะไรแบบนี้มากมายนะคะแต่อันนี้มาพูดถึงว่า เจ้าตัวสฟิงค์เนี่ยปกติแล้วนะคะมันถูกกับอาหารชนิดไหนนะคะเพื่อนๆก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะก็บัฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะอาหารสดแบบนี้นะตาไปอ่านดูในพันทิปหรือ Google อะไรอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถทำเองได้นะคะแต่ว่าตาคิดว่าด้วยความที่ว่ากลัวมันไม่สะดวกทำอ่ะไม่สะดวกทำอ่ะก็เลยคิดว่าซื้อดีกว่านะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยนี่นะคะแพ็กเกจมันดีมากๆแต่ถามว่าราคามันแพงไหมก็คือก็แพงอยู่นะคะก็ต้องยอมรับนะก็คือนี่นะคะรูปร่างลักษณะบัฟที่ตาให้น้องซัมเมอร์อยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆคือแพ็กเกจของเขาเนี่ยบอกปริมาณที่จะต้องให้บอกข้อมูลอะไรเกี่ยวกับน้องแมวนะคะทั้งหมดนะคะก็คือว่าเอาง่ายๆเลยนะคะว่าเจ้าของบัฟแบรนด์นี้นะคะคือเขาทำได้ออกมาได้ดีอ่ะดีแล้วก็ตารู้สึกว่ามันสะอาดมากๆเลยนะคะแล้วก็บัฟเองเนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะเพื่อนๆ ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลยนะคะเพื่อนๆก็คือแบบบัฟแบบสะอาดมากๆเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็เลยแบบชอบสุดๆนะคะแล้ว คุณผู้ชมตาต้องขอตัวไปเก็บอาหารก่อนนะ โอเคค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันนะคะพอหลังจากที่ตาเปลี่ยนอาหารของเจ้าตัวซัมเมอร์แล้วนะคะมาเปลี่ยนเป็นให้บัฟเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆอาการลำไส้อักเสบนะคะหรือว่าอุจจาระเหลวของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะสรุปแล้วนะคะเจ้าตัวซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะถูกกับอาหารบัฟนะคะคือเป็นอาหารสดแบบนี้นะคะที่เขาเรียกกันว่าบัฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆงงนะคะว่าบัฟมันคืออะไรนะคะแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมจะต้องเรียกบัฟเนี่ยตะแนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆนะคะหาข้อมูลทาง Google นะคะเพื่อที่จะได้ข้อมูลแบบถูกต้องนะคะเพราะว่าตัวตาเองเนี่ยตาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะคำว่าบัฟอย่างถ่องแท้นะคะแต่ก็เข้าใจค่ะเข้าใจในระดับหนึ่งค่ะเพื่อนๆว่ามันคืออาหารสดนะคะก็นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นข้อมูลชัดเจนนะก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามีทั้ง Facebook นะคะแล้วก็ทางแบรนด์นี้นะคะเขา เหมือนกับว่าให้คำแนะนำนะคะหลังซื้อได้ดีมากๆเลยนะคะหรือว่ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับอาหารน้องหรือว่าความรู้เกี่ยวกับน้องแมวเนี่ยเขาก็จะส่งนะคะเป็น message หรือว่าข้อความนะคะทางช่องทางที่เราซื้ออาหารของเขาเนี่ยแหละเขาก็จะมีข้อมูลให้นะคะซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากจะ ซื้อให้น้องแมวที่บ้านนะคะอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะถ้าเกิดมันมีคนสนใจเนี่ยเดี๋ยวตาก็จะเอาลิงก์เนี่ยมาแปะให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวต่อมานะคะที่ตาให้เจ้าตัวซัมเมอร์กับโซล่านะคะแต่โซล่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะเพื่อนๆโซล่าเนี่ยเขาจะกินที่ตาไปรับน้องเขามาเนี่ยเขาจะกินเป็นอาหารกระป๋องอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเขาก็เลยมีความเคยชินกับอาหารกระป๋องอยู่แล้วนะคะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่า พอเอาบัฟมาให้โซล่ากินเนี่ยโซล่าก็กินไม่เป็นนะคะเพื่อนๆคือต้องมีอาการแบบว่าต้องมีการปรับนะคะปรับประมาณ 1-2-3 วันนะคะโซล่าก็เริ่มกินบัฟได้นะคะก็เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆมันอยู่ที่สถานที่ที่เราที่เขาเลี้ยงน้องตั้งแต่แรกอะนะคะว่าเขาเลี้ยงยังไงแล้วก็ให้อาหารยังไงนะคะน้องก็จะมีความเคยชินแบบนั้นมานะคะแต่อย่างเจ้าตัวซัมเมอร์เนี่ย ตามไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมาให้เป็นเม็ดหรือกระป๋องได้แล้วนะคะเพราะว่าตาลองเปลี่ยนแล้วนะคะแต่ว่าซัมเมอร์เนี่ยเขากินไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วตาก็เลยต้องกลับมาให้เป็นบัฟเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็มีอาการดีขึ้นตามลำดับค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะต้องให้บัฟเจ้าตัวซัมเมอร์เนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนเจ้าตัวโซล่านะคะเพื่อนๆโซล่าทักทายคุณผู้ชมหน่อยเร็วเงี้ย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 วไอ้ดื้อ ส่วนเจ้าตัวโซล่านะคะ โซล่าก็จะกินเป็นนี่นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบกระป๋องเนี่ยมันหมดนะคะ มันเหลืออันนี้ชิ้นสุดท้ายพอดี แบบระแวงนะคะ ได้ยินเหมือน มีใครแบบทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะ ก็คือเป็นของตัวนี้นะคะ Mother and Baby Cat in Can นะคะ ก็ตาเชื่อว่าสายแมวนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยเลี้ยงแมวอยู่ต้องเคยเห็นอาหารนะคะ อาหารยี่ห้อนี้แน่นอนนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตาใช้ผสมกันนะคะ เพราะว่าผสมกับเม็ดนะคะ ให้กับโซล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้บัฟอย่างเดียวเลยอ่ะ บางทีมันก็เปลืองนะ แล้วมันมีราคาแพงด้วยอ่ะ ก็เลยพยายามนะคะ ที่จะผสมบัฟเนี่ยเข้ากับตัวกระป๋องนะคะ หรือว่าเม็ดนะคะ ส่วนของเม็ดเนี่ยเดี๋ยวตาจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเม็ดเนี่ยตาให้แบรนด์เดียวกับใช้แบรนด์เดียวกับยี่ห้อนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่จะให้น้องๆนะ ก็ที่เจ้าไอสองตัวเมื่อกี้นี้มันกัดกันนะคะ เดี๋ยวตาจะเอาให้เพื่อนๆดูนะ ดูแบบเร็วๆนะคะ ก็ จะเป็นตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวนะคะ แบรนด์เดียวกับกระป๋องเลยนะคะที่ให้นะคะสำหรับลูกแมวเล็กนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ของไม่ใช่สำหรับแมวโตนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นแมวเล็กกันอยู่นะคะเพื่อนๆ ไข่ยังโตไม่เต็มที่เลยค่ะ ก็อาหารที่ตาให้น้องซัมเมอร์กับโซล่าอยู่นะคะ ก็จะเป็น 3 ตัวนะคะ ก็คือมีบัฟนะคะที่ให้เพื่อนๆดูไปนะคะ แล้วก็เป็นแบบกระป๋อง แล้วก็เป็นแบบเม็ดนะคะ ตาก็จะสลับผสมกันนะคะ แต่ว่า จุดตัวหลักเลยเนี่ยก็คือเป็นบัฟนะคะเพื่อนๆ แล้วหลังจากที่ให้บัฟเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าน้องๆเนี่ยมีสุขภาพลำไส้ดีขึ้นนะคะ แล้วคุณหมอเนี่ยตาคุยกับคุณหมอนะคะ คุณหมอแมวเนี่ยเขาก็แนะนำนะคะ เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสฟิงค์เนี่ยจะถูกกับพวกอาหารสดนะคะ เพื่อนๆก็คือแบบพันธุ์สฟิงค์หลักๆเลยอะลำไส้เขาอะที่คุณหมอเคยตรวจมานะคะ ก็จะถูกกับอาหารสดค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่รับน้องมานะคะ แล้วมีปัญหาในเรื่องของลำไส้ต่างๆ นานาเนี่ยแล้วต้องปรับอาหารไปเรื่อยๆเนี่ยตาก็แนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆนะคะ ลองมาเปลี่ยนให้น้องๆเนี่ยกินอาหารเป็นบัฟนะคะ หรือว่าอาหารสดแทนดูนะคะ เผื่อว่าอาการลำไส้ต่างๆของน้องเนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ตอนนี้นะคะน้องทั้งสองตัวของตานะคะ ก็สุขภาพปกติค่ะเพื่อนๆ ล่าสุดเนี่ยเอาน้องไปเจาะเลือดนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพมาก็เลือดปกติค่ะ สามารถทำหมันได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอนัดคุณหมอเพื่อทำหมันอยู่นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะตาฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับตานะคะ แล้วก็น้องๆทั้ง2ตัวด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ ตาจะเอาความรู้หรือว่าประโยชน์อะไรนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ตาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตาผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรผิดไปหรือว่าสื่อความหมายไปในทางที่เข้าใจผิดอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆต้องการที่จะสอบถามข้อมูลอะไรตาเพิ่มเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวตาก็จะรีบมาตอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายโซล่าซัมเมอร์ โซล่า บ๊ายบายคุณผู้ชมเร็วมาบ๊ายบายคุณผู้ชมเร็ว ซัมเมอร์ เดี๋ยววันนี้ <laughs> ก็ไม่ไปสักทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะซัมเมอร์กับโซล่าจะต้องอดอาหารแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมทำหมันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ มันเร็วมากค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายคุณผู้ชมเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว แม่รักหนูแม่รักหนูแม่รักหนูที่สุดเลยเมียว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  <laughs> บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม